Let's go.
อ่าดูตรงนี้ดิ
นี่คือผักเหรอ ปอเทือง
เขาเพิ่งปลูกอ่ะ
อืม อืม
อืม
เดี๋ยวเราค่อยเดินไปมันร้อนอยู่นะ เราเดินดูธรรมชาติก่อน เราไปขอเติม ปากก่อนนะคะ เมื่อกี้กินไอศครีมเลียไปหมดแล้วค่ะ อู้ มะเขือ มันมีลูกด้วย อุ้ยดอกไม้สวยพี่บี ดอกไม้สวย
อืมอ้าวไหนห้องน้ำเขา
อืม ยังยังเดินไม่ถึงหรือเปล่า ต้องตรงไป นี่ตรงนี้ที่เขาทำใหม่
นั่นไงห้องน้ำทางโน้นใช่ไหม
โอ้นี่ไง นวีลงเข้าไปในนี้สิ ถั่วพู นี่คือสวนการเรียนรู้นะคะ สวนสาธิต เป็นพวก
ดูดิ
ผักนะคะถั่วพู แล้วก็ฟัก สวยงามมากเลยค่ะ
อืม
แต่ตัวพูยังไม่มีลูกนะคะ มีแต่ฟักค่ะ ฟักใหญ่เลยลูกมีบวบด้วยนะวีเดินไป
ไม่เป็นไรไป ไปโน่นไปโน่น ผักแปลงอินทรีย์สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ฝั่งนี้ก็เป็นบวบนะไอ้ยแตงกวาใช่ไหม
นี่ไงแตงกวานะวี เดินเข้าสวนแตงกวานิดนึงนะคะ
แต่ทำไมต้นมันเหมือนบวบอ่ะ
มันคือแตงกวา
นี่นี่เนี่ยไอ้
เนี่ยมาดูลูกแตงกวานี่ทุกคน
ดอกอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆบวบอ่ะ
เนี่ยลูกแตงกวานี่นะวีให้เขาดูลูกแตงกวาดิ
ใช่ใช่แตงกวาแหละแต่แต่ความรู้สึกว่ามันเหมือนบวบอ่ะ
บวกเมื่อกี้ไงที่ให้ไปดูนะวีไปดูไปดู
อืม ดูดูทุกคน
ว้าว
ว้าวดูดู
อุ้ยอันนี้ลูกเยอะเลยแต่มันยังไม่โตนะทุกคน ลูกเยอะเลยนี่นะวี
ไม่ได้ แบบว่าไม่ได้เห็นนานแล้วนะตั้งแต่สมัยเด็กๆพ่อเคยปลูกไว้แล้วก็
เดี๋ยว เดี๋ยวอนาคตเราก็จะไปทำอย่างนี้แหละ
รดน้ำพวกนี้อะนะ ดูดูเดี๋ยว นี่ไง
อนาคตเราก็จะไปปลูกผักที่บ้านนี้แหละทุกคน เราจะได้แบบว่า อยู่กับธรรมชาตินะคะ
ต้องปลูกเป็นแปลงถ้าพวกแตงกวาอย่างเงี้ย ให้มันเลื้อยขึ้นตามพวกเนี้ยมันจะชอบนะ แล้วเวลาเราเก็บผลผลิตเนี่ยมันจะเก็บได้ง่ายเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไป
ทุกคนอันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวนะคะเขาปลูกถั่วฝักยาวเนี่ยกำลังแบบว่าให้ให้ผลผลิตเลยนะคะแต่ยังไม่โตนะคะ
อืม
สวยงามมากเลยค่ะทุกคน
น่าจะปลอดสารพิษด้วยเลยเนาะ
ปลอดสารพิษแน่นอนค่ะฟันธงค่ะ นี่นะคะ อยู่ที่สวนรถไฟนะคะสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ อยู่ที่สวนจตุจักรนี่เองค่ะทุกคน อยู่ในกรุงเทพอีกแล้วจ้ะ เราก็จะเที่ยวแนวแบบกรุงเทพนะคะ เราไม่ได้ออกต่างจังหวัดนะคะ เราไม่ได้กลับบ้านปีใหม่นะคะ
อืม
เราก็มาเที่ยวในนี้นะคะ
ถ้าไม่บอกว่าอยู่ กรุงเทพนี่ไม่เชื่อนะ เพราะว่า
เออ เหมือนเราอยู่ตามต่างจังหวัดไหมทุกคน ดูดิ มีการปลูก
ซึ่งเมื่อกี้เราก็เดินแบบวุ่นวายคนเยอะแยะไปหมด
<laughs> ไปค่ะ
แล้วเราก็มาเจอกับเกษตรแบบนี้นะครับ
อืม มาจากจตุจักรเมื่อกี้คือคนเยอะแยะเลยนะ
เหมือนบรรยากาศคนละอย่างเลยนะ
<laughs>
มานี่ปั๊บบรรยากาศเปลี่ยน
พอเข้ามาในสวนนี่คือแบบ
ในทันที
เหมือนอยู่ต่างจังหวัดทันที
เออ ดูดิ
เออ
อากาศก็ดีด้วย
เออ ต้นไผ่
โอ้ยต้นใหญ่มาก
ไปดูสวนไผ่หน่อยนะทุกคน สวนนี้ก็จะกว้างขวางนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้นาวีพาไปดูสวนไผ่มันเป็นซุ้มไผ่นะคะ
ดูตรงนี้คือห้องน้ำใช่ไหม
ว้าวนาวี
เขาบอกว่ามีน้ำขายด้วยใช่ไหม
นาวีว้าว
ว้าว ดูวิวแถวนี้ดิ
ใจฟู สงบ <laughs> สุดๆอ่ะ สวยมากเลยทุกคน
เออว่ะ
เดี๋ยวเราพาไปเดินลอดต้นไผ่ตรงนั้นหน่อยนะ
ทำไมสถานที่นี้มันสงบจังเลย
ว้าวนาวีเราคงต้องถ่ายรูปนิดนึงแล้วล่ะ
อืม ถ่ายรูปเล่นบ้างก็ได้นะ
ว้าวกระรอก กระรอก กระรอก เห็นไหม
อืม
นั่นไง นั่นไง นั่นไง
เห็น
ว้าว
แล้วมันก็แถวนี้ก็เงียบด้วยนะ
กระรอกเยอะ นาวีพอแล้ว
เสียงรถเสียงอะไรก็ไม่ค่อยได้ยินนะ
มาถ่ายรูปกัน
ว้าว ดูต้นไผ่เป็นอุโมงค์
เดี๋ยวเราจะถ่ายอุโมงค์ต้นไผ่
เหมือนเรามาคาเฟ่นะเนี่ย โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปเล่นก่อนนะ
ทุกคนแล้วเราก็จะเดินไปรอบๆสวนรถไฟนะคะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังสวนดอกไม้ที่เขากำลังแบบถ่ายรูปกันอยู่นะคะ
ต้นไม้ไผ่ยักษ์ของพระเทพเหรอ
อ่ะ
อืม นี่ไง ต้นไผ่ของพระเทพ
อืม
อุ้ยตรงนั้นนั่นจะเป็นต้นหม่อนหรือเปล่านี่ที่เป็นโค้งๆอะเนาะเราจะเดินรอบไหมคะ
พี่จะบอกว่าเดินไม่ทั่วหรอก
เออเราเดินไม่ทั่วหรอกเราเน้นไปที่เราจะไปดีกว่าค่ะ
มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เมื่อวาน
มันต้องปั่นจักรยาน
เมื่อวานเราก็เดินแล้วนะ
อืม
ต้องปั่นจักรยาน
พี่วีเมื่อวานเราก็เดินพอแล้วนะ วันนี้เราก็ไม่ต้องเน้นมากนะคะ
พอกันกับสวนหลวง
โอ
เออ
สวนหลวงเป็นขอ้งรอเก้าใช่ไหมอันนี้เป็นของราชินีอ่ะ
ห้ากิโล อืม
อ๋อ
หลบเลยตรงนั้นก็เพิ่งทำใหม่เขายังไม่เสร็จดี
มีมีรถไหม นี่เราเจอต้นตะลิงปิงอีกแล้ว
หอชมนกก็ยังไม่เสร็จ
ที่นู่นก็ตะลิงปิง
หอชมนกเขายังไม่เสร็จถ้าเสร็จก็ขึ้นมาแล้วกัน
ขึ้นดูได้ใช่ไหม
ไปขึ้นหอดู
เอาน้ำเปล่าเย็นนุ้ยเอาไหม
เอาเอาเอาไม่เย็น
เย็น เอาไม่เย็นหนึ่ง นี่เอาไหม
เอา
เอาเย็นสอง
เอาเย็นสอง
เนาะ เย็นสองไม่เย็น
แกด้วยนะคะ
เออ
เก็บเธอสักคืนนะ
เราจะไปนั่งตรงน้ำพุแป๊บ
เอาไปไหนเนี่ย
ไปนั่งดูน้ำพุ
เอาก็เธอบอกว่าเธอร้อนก็นั่งดูน้ำพุก่อน มาถ่ายสีรุ้งเนี่ย
ดูรากมัน
นี่แค่นี้พอแล้วนี่
โอ้โห เสียงดังลั่นเลย
แกไปเลยฉันรอ อ่า ให้น้องวีไปเดินข้ามน้ำเลย
อืม
นู่นไปถ่ายสีรุ้งเลยน้ำสีรุ้ง นั่งพักก่อน
อ่า เป็นไงบ้าง
เหนื่อย เหนื่อยค่ะหอบเหนื่อย
เราก็เดินแบบว่าเดินเยอะแล้วนะแต่ว่าดูนาฬิกาเมื่อกี้มันได้เจ็ดพันกว่าก้าวเอง
ใช่
สงสัยมันเมื่อยจากเมื่อวานอ่ะ
คำว่าเจ็ดพันเก้าเก้าเอง
เออเดินไม่ถึง
แต่ยังไม่ถึงหมื่นนะเนี่ยจริงมันไม่น่าเมื่อยเลย
พี่วีเมื่อวานหมื่นเจ็ดไง มันก็เลยเมื่อยไง
เออ ใช่
ไปค่ะ ไปต่อ
เห็นเขาเดิน
เออ ไปเดินข้ามน้ำเลย ฉันข้าม <laughs> เพื่อมาพบ เราก็ข้ามน้ำ
ว่ามีเด็ก เด็กมาปั่นจักรยานด้วย
เออเด็กน้อยปั่นจักรยาน
อืม
ทำไมแกไม่พาหลานแกมา
ก็ฉันพามาแล้วแต่ไปแต่สวนจตุจักรไงฉันไม่รู้ว่ามีสวนตรงนี้ ทุกคนนี่คือสะพานข้ามแม่น้ำไปยังเกาะทางโน้นนะคะ
อืมก็ สวยอีกแบบเนาะ
เราก็จะมาข้ามน้ำกันนะคะ ทุกคน ไหนๆก็มาแล้ว
อันนี้ต้องเดินดีๆนะระวังขาเข้าอันนี้นะ
ลงรู
ไหนๆก็มาแล้วก็เดินข้ามแม่น้ำกันหน่อยนะคะ ทุกคน ว้าว
ดูดิสองข้างทางโอ้โห
ทุกคนดูสิต้นไม้มันเป็นสีทองนะคะเหมือนอยู่เกาหลีไหมอันยองอาเซโย
เออ
เหมือนไหมพี่วี มันอยู่เกาหลีไหม ถ้ามันเป็นสีแดงไม่ใช่เลยนะนี่นะ
ตรงนี้เขาเคยถ่ายทำหนังบ้างไหมเนี่ย
สวนหลวงอ่ะมันไม่น่ากลัวเนาะ
อืม
เออมันสวยนะ
อืม มันสวยนะ แล้วก็จะข้ามไปอีกเกาะหนึ่งตรงนั้นด้วยนะทุกคน
มีสองทาง จะไปทางไหน
เออ เราไปทางนู้นดีกว่า
เออ
พี่วีจะข้ามไปเกาะนั้นหรือเปล่า
เยอะอยู่นะ ไปไปไป
มีสองทางนะจะไปทางไหน
นี่ข้ามไปทางนี้คือไปต่อได้เลย
แล้วทางนี้มันคืออะไรเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นก็ได้นี่มันทางกลับแล้วมั้ง
ไม่ทางจาก
เออเดี๋ยวพานาวีมาถ่ายแค่ตรงกลางก่อน แต่ไม่ต้องข้าม นี่เราไปยืนแค่ตรงกลางให้นาวี
เพราะทางนู้นจะเป็นดอกมงดอกไม้
โอ้โหแถวนั้นป่าดงดิบเลยนะ
อืม
เนาะ
นั่นไงอีกา
เดี๋ยวเรามาถ่าย
คือเขาแบบอนุรักษ์ป่าไว้เยอะเลย
เรามาถ่ายตรงนี้เกาะกลางตรงนี้นะคะ
อืมแต่ว่ามัน มันดีมันสวย เขาทำพื้นที่ได้ดี สวนหลวงมันจะออกแนวกว้างไง
นี่
ออกแนวโล่งแต่ที่นี่มันแบบว่าต้นไม้เยอะ
เราต้องถ่ายรูปตรงนี้แล้วแหละ นี่
อืม
นี่ไง ที่มันเป็นต้นไม้สีสีเนี่ย
อ่า
สีทองเนี่ย เห็นไหม สวย พี่จะถ่ายมันเหรอ
มองจะถ่าย ทุกคนดูตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
จระเข้
จระเข้น้อยอ่ะ
แล้วมันก็
แล้วมันแอคท่าอะไรของมันไม่รู้เนี่ย
รู้งานรู้งานอยากออกกล้องครับอยากออกกล้อง มาแล้วพี่เพื่อนมันมาแล้วเร็ว
ไหนอ่ะ
มาอีกตัว
ๆเสียงมันจะแทรก
เอา
พี่วีเร็วๆเสียงมันจะแทรก
เพื่อนมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวดูมันมาหากันก่อน
เธอเดินมาได้ไหมฉันเดินไปแล้วนะฉันเตือนเธอแล้ว
ปิดปิดปิด เดี๋ยวดูมันมาหากันก่อน ดูนะครับบึงบัวนะครับ
นี่ไงตรงนี้ก็มีดอกไม้สวย ดอกสีชมพูอ่ะ นี่ เถาวัลย์
อืมตรงนี้ก็เถาวัลย์เยอะเลย
สวยนะ เดิน
ถ่ายรูปตรงนี้นะ
โอ้ยตัวใหญ่เลยจ้ะ
อืม
นี่ตัวใหญ่เลยจ้ะ
ว่ายน้ำข้ามทะเล
โอ้อันนี้จระเข้แล้วแหละ
เนี่ยเขาปั่นจักรยานกันที่ปั่นจักรยานแล้ว
มีถ้าถ้าไม้นี้ถูกแล้วเราทิ้งลง
ว้าวบรรยากาศดีเลยเนี่ย ฝั่งนี้เป็นป่าไผ่ว้าว
นี่แต่ก่อนมาหา TikTok ตรงนี้ไง
ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่สวนทานตะวันนะครับของ สวนรถไฟนะครับ
ไม่อันแรกเลย
เรามาดูโซนที่เป็นดอกไม้ทานตะวันนะครับข้างหน้านะครับ
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงสวนทานตะวันที่ สวนรถไฟจตุจักรแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ทางเดินไปที่สวนทานตะวันกันนะคะ ผู้คนมาเยอะแยะเลยค่ะ ทานตะวันกำลังบานเลยนะคะ เป็นต้นเล็กๆนะคะ ไม่สูงนะคะ มีมีบุงบัวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตรงที่ดอกทานตะวันบานก่อนนะคะ ทางนี้มันไม่ค่อยบานนะคะ เดี๋ยวไปทางที่มันบานก่อนค่ะ มาทางนี้นะคะ ลงไปเลยจ้า มาทางทุ่งทานตะวันบานนะคะ ทุกคน มาจ้ะ เดินมาเลยจ้าตามฉันมาเลย มาค่ะ เป็นต้นเตี้ยๆนะคะ ทุกคน อยู่ในทุ่งทานตะวันแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ทานตะวันบานที่สวนรถไฟ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายรูปเล่นกันนะคะ แล้ววีอยู่ตรงนี้ถ่ายหนูนะ ว้าว เห็นไหมเราอยู่ในทุ่งทานตะวันแล้วทุกคน ต้นเตี้ยๆเองนะ แต่บานทุกต้น เออต้นมันเป็นต้นเล็กๆเองนะ ดูคนมาถ่ายรูปเยอะมากเลย แต่มันบานแบบว่าสวยงามมาก อืม อืม ไปไปไป ทางนี้มันเริ่มเหี่ยวแล้วนะ พี่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในรูนี้นะ ไปถ่ายรูปเล่นกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกับน้องวีหน่อยนะคะ โอเค ทุกคนเป็นไงสวนทานตะวันที่ตลาดเอ้ยที่สวนรถไฟของจตุจักรสวยงามไหมทุกคน บานทุกต้นเลยนะคะ ตรงนี้ โอเค เราพาทุกคนมาเที่ยวสวนทานตะวันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราจะขอตัวกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังก็จะพาไปเที่ยวที่อื่นที่ที่ใหม่นะคะ ทุกคน วันนี้ก็ขอจบคลิปทุ่งสวนทานตะวันที่ตลาดนัด สวนจตุจักรแล้วก็สวนรถไฟเพียงเท่านี้นะคะ ดูวิวรอบๆนะคะ แล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วจ้า ขอตัวจบคลิปแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ยืนตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้นะ
ถ่ายรูปให้หน่อยจะถ่ายตรงนี้บ้าง
ทุกคนอันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของสวนสิริกิติ์นะคะ เราข้ามจากสวนรถไฟมาที่นี่นะคะ ก็คือสวนสิริกิติ์นะคะ เราก็มาเจอแลนด์มาร์คใหม่อะค่ะ มีที่ให้นั่งเล่นพักผ่อน ร่มรื่น แต่เขายังไม่เสร็จใช่ไหมนี่ รอรอให้เสร็จกว่านี้หน่อย อันนั้นเป็นหอชมนกแต่ก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเข้าไปในสะพานข้ามตรงน้ำ ในน้ำก็มีปลาตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน โอ้โห ลมดีมากเลย เอาเสื่อมาปูไป <laughs> เอาเสื่อมาปูนั่งได้เลยค่ะทุกคน ลมเย็นมาก เออ พี่วีเนี่ย ลมเย็นมาก อุ้ยปลาน้องวีมาดูปลาตรงนี้ใกล้ๆเร็ว ปลาเยอะมาก เราต้องมาให้อาหารปลาเนาะ ปลามันจะขึ้นมาหาเราเลยแหละเนี่ย
อันนี้เขากันลื่น
อืม
ถ้าเกิดว่าฝนตกหรืออะไร
เพราะว่ามันอยู่ตรงน้ำด้วยหรือเปล่ามันถึงเย็นเนี่ย อืม ใช่ปลาเต็มเลยอ่ะ
เขาเพิ่งปล่อยมั้งตัวน้อยๆอยู่
เนาะปลาตะเพียนเนาะ ถ้าเราโยนอาหารปลาให้ปลานะเราคิดว่ามันต้องมาเต็มแน่ๆลูกปลาเต็มไปหมด เนี่ยค่ะทุกคนก็เป็นสวนที่เขาทำขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็มีแบบว่าให้เด็กเล่นตรงนั้นได้ด้วยนะคะมีชิงช้ามีที่แบบบ้านน้อยให้เด็กปีน มีสไลเดอร์ โอ้สไลเดอร์คนโตก็มี <laughs> สไลเดอร์คนโตก็มี โอ้ยระวังน้ำท่วมนะทุกคน เขาน่าจะเปิดน้ำให้ ต้นไม้นะคะ น้ำท่วมโอ้ตรงนี้ก็น้ำท่วมเหรอเป็นสะพานเดินไปไหมเนี่ย แต่น้ำท่วมใช่ไหม
เปิดน้ำให้มันเป็นน้ำไหล
แต่มันก็ท่วมตรงนี้ สไลเดอร์นี่พี่วีหันไป นี่เออเป็นรูท่อด้วย ไม่เอาอ่ะ <laughs> เด็กกระโปรงขาด
เขาเล่นกันอยู่ไหมคะ
<laughs> เมื่อกี้อ่ะพี่วีดีกว่าพี่วีใส่กางเกง เมื่อกี้ฉันเดิน ฉันเดินในทุ่ง ฉันเดินในทุ่งทานตะวันกระโปรงฉันก็ไปเกี่ยวกับไอ้ไม้ตัวนั้น เกือบขาดอีกแล้วนะคะทุกท่าน
ก่อนอ่ะนึกถึงแบบไอ้ไอ้ที่หูนะ
เออ จริงๆหน้าบ้านนวีด้วย ที่หน้าบ้านนวี
ลองสูบเออมันออกอยู่น้ำออกอยู่นะ
เฮ้ยนี่แกไปลองดิ
มาทำไง
มึงใส่กางเกง เออ เหรอ อันนี้มันแฉะ
สูบแล้วสูบ
นวีมันแฉะ อันนี้ไม่เห็นมีน้ำออกเลย No พี่วีต้องลองเองแล้วแหละ โอ้ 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 ออกทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เอ้ยเอาเอาขึ้นได้
พี่วียืนฉี่ว่ะเนี่ย ไป พี่วีไปเล่นสไลเดอร์เลย พี่วีหนูถ่ายให้ไปเล่นไป ได้ เมื่อกี้คนผู้หญิงเขาสไลด์มาเนาะ
ดูเขากำลังจะสไลด์แล้วเดี๋ยวถ่ายไว้
อ่ะลงมาลงมา ลงมาลงมาเด็กน้อย เขาไม่กล้าลง
มันไม่ได้เรียก
พี่วีออกฟังนี้ แสดงว่ามันต้อง แสดงว่ามันต้องมีไอ้กระดาษรองเนาะพี่วีเนาะ
งั้นก็ไม่
แต่มันเป็นรูๆนะทุกคน
แกไม่ได้ใส่ส้นสูงแกกลัวอะไร นี่ผักบุ้ง
สะพานรูๆ
เลื้อยขึ้น
เขาต้องการให้มันเลื้อยหรือเปล่า
มันไม่ไม่น่าจะเลื้อย อ๋ออันนี้เขาทำ แบบว่าเหมือนกั้นน้ำเอาไว้อะเป็นช่อง
เลี้ยงปลา
ๆวิดูปลาดิ
เขาเลี้ยงปลา
มันมันข้ามมันข้ามไอ้นี่ไปมาไปมา
เออ
น้ำท่วมมันก็สามารถไปหากันได้ไง
ใช่ นั่นแหละไปถึงนู่นเลย
เหมือนกับเขาออกแบบมาแล้วอะ
อืม
เออดี อย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องกลัวตกถ้าใครใช้ส้นสูงไม่ได้
อืมเดินมาไม่ได้เด้อ ถ้าใครใส่ส้นสูงก็จะ เรากำลังจะเดินออกจากสวนนี้นะทุกคน